ว้ายอุ้ยมาดิมาดิอุ้ยจะยิงตัวไหนก่อนละที โอ้โอ้เอ้าเอ้าเอ้า <laughs> อะไรกันครับเนี่ย นี่ มาดิ นี่มันไส้วะ วิ่งไปไหนไปไหน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NONG BEER นะคะ เย้เรามาเจอกันอีกแล้วค่ะในเกม Free Fire นะคะ วันนี้เรามาเล่น 4v4 ลงแรงนะคะทุกคน หลังจากที่แบบเราไม่ได้เล่น 4v4 นานมาก แต่ก็แรงก็ยังต่ำอยู่นะคะทุกคน มาตอนนี้คือดาวกระจายจิ๋วนะคะ เราซื้อแล้ว แล้วก็จะวิ่งไปหาศัตรูเลยนะคะ เราไม่กลัว <laughs> เรามันหญิงแกร่งอยู่แล้ว เรามันใจสู้นะคะ นี่เหมือนจะเห็นแวบๆนะคะทุกคน อ๋อ ยิงแม่นซะด้วย ยิงเข้ามาในบ้านเลยนะทะลุเลย จนเลือดหนูตอนนี้เหลือ140แต่ว่าพันยาแล้วอุ๊ยอุ๊ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาดีมาดีมาดีใครกลัว ล้มไปแล้วหนึ่งนี่นี่ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอทางลัดอุ้ยไม่เจอว่ะ เดี๋ยวไปด้านหลังดีกว่า เดี๋ยวเจอทางลัด นี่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  นี่ ตายสองดีจัดไปสองเลย <laughs> ฉันก็เกือบตุยเหมือนกันนะตอนนี้คือเลือด35นะคะ ตอนนี้ก็คงน่าจะเหลือ คนเดียวปะ เหลือคนเดียวแหละอยู่กับเพื่อนฝั่งนู้นน่ะ เพื่อนน่าจะยิงตายแล้วมั้ง เฮ้ยเพื่อนล้มเพื่อนล้ม นี่เรียบร้อยชนะนะคะ ชนะไวมาก <laughs> มารอบที่สองนะคะทุกคน เราจะซื้อปืนสกานะคะ ปืนสกา ไม่รอบนี้ไม่มีปืน AK ว่ะ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นปืน AK นะคะ เดี๋ยวจะลงแรงแบบคู่ไม่งั้นก็เป็นทีมนะคะ รอดูนะคะทุกคน มารอบที่สองนะคะมาไวไปไวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตอนนี้เรายังไม่เจอศัตรูนะน่าจะยังอยู่ด้านล่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ด้านล่างนี่หว่า นี่ไงนี่ไง อุ้ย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 หลายด้านหลายด้านอุ้ยข้างล่างอีก ไป มองเห็น <laughs> นี่แหละผลของการที่เราประมาทเกินไปนะคะทุกคน ไม่เช็คให้มันรอบคอบก่อน แต่อย่างน้อยเราก็ ยิงล้มหนึ่งนะคะ เพื่อนล้มอ่ะ เฮ้ยทำไงดี มา เจอ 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 เจอเลย อุ๊ย รอบนี้เราแพ้ว่ะ เอาแล้ว เอาแล้วทีนี้ <laughs> สนุกแล้วสิ มาค่ะทุกคนรอบที่3 แล้วก็จะซื้อปืนสกาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็รอบนี้เราก็จะซื้อหมวกเพิ่ม กลัวเขายิงหัวนะ <laughs> กลัวตายเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย กราบขออภัยเพื่อนด้วยนะคะ มาเรามาแก้มือ ตานี้แหละ เราจะ ชนะให้ได้ เราจะแก้มือนะคะ รอบนี้ เอาจริงละ เอาจริงละ อยู่ไหน มันอยู่ไหน ออกมาสิ อุ๊ย อุ๊ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว เจอเลย เจอเลย ด้านหลังเหรอ ด้านหลังเหรอ มาดิ มาดิ อู้ อู้ สองตัวว่ะ สองตัว นี่ มาดิ อุ๊ย นี่ ยิงเข้าหัวแล้วหนึ่ง มา พันยาอยู่เหรอ พันยา พันยา จัดไปสองเลยจ้า เรียบร้อยนะคะ ตุยไปเลย มาค่ะทุกคน เราจะไปช่วยเพื่อนฝั่งโน้นนะคะ มันยังมีศัตรูอยู่ฝั่งโน้น เพื่อนยิงตายหมดยัง เอาเลยเพื่อน เอาเลย ฆ่ามันเลย <laughs> นี่เรียบร้อยชนะนะคะ นี่ได้ MVP อ่ะ <laughs> มาค่ะทุกคนรอบนี้เราจะซื้อปืนลูกซองนะคะ แล้วก็อัปเกรดปืนสกาหน่อยนะคะ แล้วก็จะซื้อเห็ดซื้อ เอ้ย ยังไม่ทันได้ซื้อเกาะเลย เงินไม่พอนะคะ มาจ้ารอบที่4รอบนี้ เราต้องชนะให้ได้นะ เรามาเพื่อความชัยชนะอย่างเดียว <laughs> จ้าเอว่าไง โอ้โอ้ ดูเดือดมาก ดูเดือดมาก ยิงยิงยิงไปเลย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่เจอว่ะ อ้อมไปด้านหลังดีกว่า เผื่อจะเจอนะ โอ้มีหลาย หลายด้านเหมือนกันแล้วเนี่ย นี่เพื่อนยิงตุยแล้วศพแรกผ่านไป จะไม่มีใครอยู่ นี่ไง เพื่อนกำลังฆ่าอยู่ เพื่อนกำลังฆ่า เออ อุ๊ย นี่ไง นี่ จัดไปสอง เรียบร้อย ชนะ ได้รับเงิน 3,000 บาท มาจ้า รอบสุดท้ายนะคะ เราก็จะอัปเกรดปืนสกา ให้แบบโหดๆไปเลย แล้วก็ซื้อเกราะ 3 นะคะ ซื้อเกราะกล่องเสริมเกราะ ซื้อเห็ดนะคะ มาเราพร้อมลุยแล้วรอบสุดท้าย ชนะแน่นอน <laughs> มั่นใจ มั่นใจมาก
Wow.
ไปจ้า วิ เห็นคนวิ่งนะคะ ร่างทองมาเลย <laughs> ต้องเจอแล้วแหละ นี่ ยิงหยอดไปหนึ่งกลุ่ม ว่าไง ว่าไงครับ มาดิ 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 อู้ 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 มีระเบิดเหรอ นี่ เรียบร้อย น่าจะยิงเข้าหัว 109 อุ๊ย ว้าย อุ๊ย มาดิ มาดิ อุ๊ย จะยิงตัวไหนก่อนละที โอ้ โอ้ เอ้า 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 <laughs> อะไรกันครับเนี่ย นี่ มาดิ นี่ มันไส้ว่า วิ่งไปไหน ไปไหน นี่ จัดไปสอง เรียบร้อยนะครับ เย้ ชนะแล้วจ้า <laughs> เร็วมาก เป็นไงล่ะ ได้ MVP ชิง สังหาร 8 นะคะทุกคน นี่ แรงก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ 4v4 คือไม่ได้เล่นนานนะคะทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับเกม Free Fire 4v4 ลงแรงค์นะคะ วันนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ช่อง NONG BEER ด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ